ลูกสาวสรพงษ์และทัศวรรณเผยคำพูดสุดท้าย ลุงต้อยเพิ่งคุยไม่กี่วันก่อนเสีย เพิ่งวิดีโอคอลคุยกัน ลูกสาวสรพงษ์และโยทัศวรรณเผยคำพูดสุดท้ายของลุงต้อยเศรษฐา เพิ่งได้คุยกันเมื่อไม่กี่วันก่อนที่จะเสียชีวิต จะกินข้าวเยอะๆให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง สุดเศร้ากับการจากไปของอาต้อยเศรษฐา คนบันเทิงร่วมอาลัยรักเคารพกันอย่างต่อเนื่อง ขวัญพิมพ์อัปสร ลูกสาวของสรพงษ์และโยทัศวรรณ ได้โพสต์ภาพครั้งถ่ายรูปกับอาต้อยเมื่อตอนยังมีชีวิต พร้อมแคปชั่นแสดงความอาลัย เผยคำพูดสุดท้ายของอาต้อยเมื่อไม่กี่วันก่อนได้รับข่าวเศร้าว่า สัปดาห์ที่แล้ว ขวัญเพิ่งโทรวิดีโอคอลให้แม่ๆคุยกับลุงต้อยอยู่เลย ลุงต้อยบอกว่าคิดถึงแม่ๆทุกคน ขอบคุณมากๆนะคำพูดสุดท้ายก่อนวางสายของลุงต้อยในวันนั้น คือจะกินข้าวเยอะๆให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ทุกครั้งที่ขวัญเจอลุงต้อยไม่ว่าที่ไหน ลุงต้อยจะเข้ามากอดให้ความรักความเอ็นดูขวัญเสมอ หลับให้สบายนะคะ ลุงต้อย ส่งกำลังใจให้ป้าเปียกและ ส่งกำลังใจให้ป้าเปียกกับน้องอีฟ ขวัญและคุณแม่รักลุงต้อยมากๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด